นะฮะนะครับอย่างน้อยนะครับเราก็ได้มาเจอกันได้มาพบกันนะครับได้มามีความสุขด้วยกันนะครับจังหวัดตากเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ลิศมาถูกไหมครับ ถามจริงถามจริงถามจริงดีใจไหม มีความสุขไหม นะครับก็ลิศมาแล้วลิศมาเจอภาพบรรยากาศสนุกสนานนะครับทุกคนมีความสุขแบบนี้นะครับลิศก็อยากมาอีกเรื่อยๆนะฮะก็หวังว่า บุญภาวาสนาส่งขอให้ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ นะฮะเพราะว่าที่นี่น่ารักมากจริงๆแล้วก็เป็นกันเองมากกับลิศนะครับมาแล้วประทับใจ อะไรนะครับ เอาพี่โน่มาด้วยนะฮะก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ อะไรนะฮะ เอา ขโมยซีนคนเมื่อกี้นะครับชื่อแนนนะครับเป็น เอ อาร์ ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นคนดูแลนักร้องที่ดูดีที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะฮะ คนดูดีไปด้วยการทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแหม นิดนึงนะฮะอะไรนะฮะ เออเดี๋ยวยกมาให้หมดเลยนะครับ มีคนเอามาก็มาหมดแหละนะครับอยากมาตลอดน่ารักขนาดนี้จะ อ่ะนะฮะ ก่อนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการขอลายเซ็นนะฮะ เรามาร้องเพลงกันต่อดีไหม นะครับ เพลงต่อไปเป็นเพลงช้าละกันนะครับแต่คิดว่าทุกคนในที่นี้คงร้องกันได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ทำมาหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะครับ แพ้ใจครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในที่นี้นะครับน่าจะร้องตามกันได้นะครับ อยากให้ช่วยกันร้องดังๆนะฮะ พร้อมกันเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชิงชา ไม่นอนไม่ฝัน และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจ มาแบ่งเบาที่ฉันลามาสนใจให้ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ พร้อมกันเก่งมาจากไหน ก็แค่หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันที่รักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ทุกสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ดีจ้า จับมือมา เก่งมาจากไหน ก็เพราะว่าใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันที่รักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ทุกสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอ คือเรื่องจริง ขอบคุณครับ